สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันในส่วนของการค้นหาสินค้าและผมจะนำเสนอหลาย ๆ รูปแบบเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราทำหน้าที่ไว้ list สินค้าออกมากันก่อนนะครับ เป็นหน้าใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเรามาที่โค้ดของเรานะครับ เริ่มที่โฟลเดอร์ client นะครับผม src นะครับ component แล้วก็ page นะครับ มี home มี product แล้วนะครับผมต่อไปเป็นหน้าสำหรับ shop นะครับผมเดี๋ยวเรา new ไฟล์ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า shop ก็ได้ .js นะครับผม rafce เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น rafce นะครับแสดงข้อความง่ายๆก่อนนะครับว่า shop หน้านี้จะเป็นเหมือนแสดงสินค้านะครับผมแล้วก็มีด้านซ้ายนะครับจะเป็นเมนูสำหรับการ search ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค เมื่อมีหน้าใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อมีหน้าใหม่เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเราไปที่ app.js นะครับผม ไปที่ไฟล์ app.js นะครับ เดี๋ยวเรา import ไฟล์ตัวนี้เข้าไปนะครับ shop.js นะครับ เลื่อนขึ้นไปที่ด้านบนสุดเลยนะครับ บนสุดเลยนะครับผม ปึ๊บ ตรงที่หน้า page user page layout page เฉยๆตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับผม import shop from จากไหนนะครับผมจาก component page แล้วก็ shop เมื่อ import shop เข้ามาเรียบร้อยนะครับผมเลื่อนไปที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ตรง root แรก ๆ เลย product ID product page product หน้าแรกอยู่ตรงไหนเนาะอันนี้หน้าแรกนะครับผม ต่อไป shop ใช่ไหมครับผมก็จัดไปอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ต่อจาก product แล้วก็ parameter ID เดี๋ยวตรงนี้เลยนะครับ เราจะทำการก๊อปเลยนะครับ ผมจะก๊อปบรรทัดนี้นะครับ ผมเอา cursor มาชี้ไว้แล้วก็ alternate shift ลูกศรลงล่างปึ๊บ สำหรับ path เดี๋ยวเราใช้เป็น shop product element นะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า shop คือตัวที่เราเพิ่ง import เข้ามาเมื่อสักครู่นะครับผมใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์ตรงนี้เลย พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับว่า slash shop ต้องแสดงคำว่า shop โอเค ถูกต้องนะครับผม แต่ทีนี้เดี๋ยวเราทำปุ่มให้เขา เราจะเอาไว้ปุ่มเอาไว้ข้างๆคำว่า home นะครับผม เราก็ไปอย่างไร ก่อนที่จะไปตรง menu bar นะครับ เดี๋ยวเราเปิดตัวโฟลเดอร์ layout นะครับโฟลเดอร์ layout เนาะ Navbar หรือ menu bar เนี่ย กดดูก่อน จัดการอยู่ที่ navbar นะครับ navbar navigation bar ตรงนี้นะครับผม มี login มี register โอเค ตัวนี้ไลท์ไปทางขวาถูกไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่วนตัว log out ต้องแสดงตัว home home อยู่นี่นะครับผม home อยู่นี่นะครับ ตัว home คือชุดนี้ ตัว home คือชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก๊อปชุดนี้มาอีกหนึ่งชุดนะครับผม ปึ๊บ เปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยจาก home เป็น shop จาก to คือลิงก์ไปไหน เราใส่ path ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ก็คือ slash shop อ่ะ ลองเซฟดู ลองเซฟดูนะครับผม เมนู shop เรามาแล้วนะครับ แต่เราเอาไปชี้ เอ๊ะทำไมเขาไฮไลท์ทั้ง 2 ตัว เพราะ key เขาเหมือนกัน เปลี่ยนตรง key ด้วยนะครับ จากคำว่า home เป็นคำว่า shop เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ให้เขาซ้ำกันนะครับ key คือไม่ให้เขาซ้ำกันนะครับผม ไอคอนนะครับ ไอคอน โอเค ไอคอน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจาก Home Outline เนี่ย เป็น Shopping เป็นรูปตะกร้านะครับ เป็นรูปตะกร้าเราเคยใช้ที่ไหนนะ ที่ card นะครับ ที่ card เดี๋ยวเราไปที่ card กันนิดนึงนะครับ ทุกท่านจะไม่ต้องมาก็ได้ จะพิมพ์เอาก็ได้นะครับผม แต่เดี๋ยวผมขอไปดู wording เขาหน่อยนะครับผม ไปที่ card แล้วก็ Product Card เนาะ ด้านบนสุดเลยนะครับผม บนสุดเลย Shopping Cart Outline นะครับ Shopping Cart Outline นะครับ ทุกท่านจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับผม ถ้าไม่มาตามไฟล์เหมือนผมเนาะ โอเค ผมก็ Copy คำว่า Shopping Cart Outline ไปที่ตัว Nav bar ตัวนี้เนาะ เลื่อนขึ้นด้านบนก่อนเลยนะครับ เลื่อนขึ้นด้านบนก่อนเลย Import ก่อนเลยนะครับผม ปึ๊บ เมื่อ Import แล้วนะครับ ก็เรียกใช้เขานะครับ เรียกใช้เขาด้านล่าง ตรงคำว่า Shop ตรง Home Outline ตรงนี้นะครับ วางเลยปาบ Shop รูปต้องเปลี่ยนเป็นรูปตะกร้า เป็นรูปตะกร้า เอ้ย เข้าท่า เข้าท่านะครับผม โอเค ตอนนี้เรามีหน้า shop เพิ่มเข้ามาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวปิดทุกๆอย่างไปเลย เหลือไว้แค่หน้า shop นะครับ เดี๋ยวเหลือไว้แค่หน้า shop นะครับ Import อะไรบ้าง Import อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ use state กับ use effect นะครับผม คอมมาขั้น ท่านใดตรงนี้สามารถก๊อปได้เลยนะครับผม ท่านใดที่แบบมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับผม สามารถก๊อปได้เลย แต่ก็รอผมด้วยนะครับ รอผมด้วยนะครับ เมื่อทำหน้าเสร็จแล้วรอผมด้วยนะครับ ก็เป็นหน้าสำหรับการโหลดข้อมูลธรรมดานี่แหละนะครับผม เราทำกันมาเยอะแล้วนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมเราจะ import ตัว use selector นะครับผมเพราะว่าเราต้องเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ใน state อยู่ใน store นะครับผมเช่นพวก user token อะไรพวกนั้นนะครับผมกับ use dispatch use dispatch เนี่ยเราไม่ได้ใช้นานมากนะครับตั้งแต่การ login แล้วส่งข้อมูลเข้าไปเก็บใน store เราก็ไม่ได้ใช้กันอีกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ใช้กันใน EP นี้แหละนะครับผม ในหัวข้อ shop นี่แหละนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ใน EP นี้นะครับแต่เดี๋ยว import เข้ามาก่อนนะครับผมจากไหนครับผมจาก React Redux อะไรอีกนะครับผม Product Card นะครับผม Card เราทำไว้หมดแล้วนะครับตัว Product Card เราจะ import ตัว Component Product Card เข้ามาแล้วเราก็ส่งข้อมูลไปให้เขาซึ่งเราทำกันมา เมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราแค่เรียกใช้นะครับส่งข้อมูลไปให้เขาเขาแสดงผลเลย Product Card นะครับผมจากไหน ขอถอยหน่อย จากโฟลเดอร์ card Product Card โอเค อะไรอีกนะครับผม ฟังก์ชัน เราก็ได้เขียนไว้แล้วนะครับแต่ชื่อฟังก์ชันว่าอะไร ผมต้องนำเรียนให้ทุกท่านทราบตามตรงผมลืม <laughs> ไปขอไปช้อปปิ้งหน่อยขอไปที่โฟลเดอร์ฟังก์ชันแล้วขอดูในไฟล์ Product นะครับขอมาหาหน่อยซึ่งเราเขียนกันไว้หมดแล้วค่อนข้างที่จะง่ายเจอเลยนะครับผม list product จำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับผม list product นะครับผมคือเราจะต้องการข้อมูลใช่ไหมครับเราส่งจำนวนที่เราต้องการไปให้เขานี่คือเขานะครับผมเขาก็จะ return product มาให้เรานะครับ return สินค้ามาให้เรานะครับผมlist product Import list product อยู่ในปีกานะครับผมจากไหนจากโฟลเดอร์ from จากโฟลเดอร์ ฟังก์ชันโฟลเดอร์ product โอเคพร้อมไหม อ่ะพร้อมไม่พร้อมเดี๋ยวค่อยมา import กันใหม่เนาะ <laughs> โอเคเมื่อเรา import สิ่งที่เราจะใช้เข้ามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาในฟังก์ชัน เริ่มจาก state เหมือนเดิมนะครับชื่อว่า product ทุกท่านสามารถก๊อปได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่เนาะ duct เท่ากับ use state เป็น array ว่างๆนะครับผม 2นะครับ loading แน่นอนครับเราพยายามทำให้ชินนะครับผมใส่ loading เป็นประจำนะครับจะได้ทราบนะครับว่า ข้อมูลเราเนี่ยโหลดอยู่นะครับค่า default เป็น boolean นะครับหรือเป็น true เป็น false ก็เป็น false นะครับก็คือไม่โหลด alse เนาะ Use effect นะครับผม ทุกท่านน่าจะเดาออกอยู่แล้ว argument ตัวแรกนะครับเป็นฟังก์ชันนะครับ ก็ arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมา นี่คือ argument ตัวแรก argument ตัวที่ 2 คือ array ว่างๆ กัน infinity loop เดี๋ยว EP ไม่ใช่ EP นี้นะครับ หน้านี้นะครับจะมีการใช้ตัวนี้ด้วยใน array นี้ด้วยนะครับ เอาไว้ทำอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยลุยกันนะครับผมตรงนี้เป็นโค้ดเนาะ แน่นอนนะครับ เวลาเราจะโหลดข้อมูลนะครับ เราจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมา 1 ฟังก์ชันนะครับ เราจะไม่เขียน list product ตรงๆนะครับผมเราจะเขียนฟังก์ชันใหม่ว่า load data นะครับ เป็นชื่อฟังก์ชันเป็นอะไรก็ได้นะครับผม arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับผมอ่ะโค้ดมีอะไร โค้ดเราก็ list product นะครับผม list product นี่คือเรียกใช้ฟังก์ชัน list product ไปดึงข้อมูลมาแล้ว เอ๊ะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่ามีข้อมูลมาหรือข้อมูลไม่มา มี error มา เราก็จะต้องมี then ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับผม เราก็จะต้องมี then ใน then มี response นั่นเองนะครับ arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมานะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น console log res จุด data เลยนะครับผม ตรงนี้คือข้อมูลที่กลับมาจากหลังบ้าน ที่อยู่ใน then คือข้อมูลที่กลับมาจากหลังบ้านนะครับผมถ้ามี error ล่ะ เราก็ใส่ catch จะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่เพื่อความชัวร์เพื่อความไม่ประมาทนะครับผมใส่ error ใส่ catch ไว้ด้วยนะครับเช็ค error ก็ console log error เรียบร้อย เอ๊ะ แต่ list product เขาต้องการพารามิเตอร์ 1 ตัวใช่ไหมครับ คือเราต้องการข้อมูล กี่ข้อมูลประมาณนั้นนะครับ เราใส่เลขไปเลย 12 สมมุติเราต้องการ 12 นะครับ อ่ะ เรียกใช้งานได้หรือยัง เราสร้างแต่ฟังก์ชัน load data แต่เรายังไม่ได้เรียกใช้งานนะครับ เราก็เรียกใช้งานใน use effect นะครับว่า load data เราจะทราบได้อย่างไรว่าข้อมูลมาหรือไม่มา ลองกด F12 ที่หน้านี้ดูนะครับผม แล้วก็ อ่ะ มาแล้ว 7 refresh 1รอบ ข้อมูลมีแค่ 7 เองเหรอ มี 7 ลองใส่เลข 5 ลงไป ลองใส่เลข 5 ไป ข้อมูลจะต้องมา 5 แล้วนะครับผม มา 5 แล้ว โอเค แสดงว่าใช้งานได้ แต่ข้อมูลในฐานข้อมูลเราอาจจะมีไม่ถึง 12 นะครับ แต่เดี๋ยว default เราใส่เป็น 12 ไว้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะเปลี่ยนขอดูเป็นขนตาหน่อย 5 โอเค อ่ะ เดี๋ยวใส่เป็น 12 ไว้เนาะ เป็น default ไว้นะครับผม ข้อมูลมาแสดงเพราะว่าเรา console log list data เอ๊ะ แล้วเราจะส่งเข้าไปเก็บ set product เราก็นำ set product ตรงนี้นะครับผมมาแทนที่ console log ปาบเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ข้อมูลเก็บไว้ในตัวแปร product เรียบร้อยแล้ว นะครับผม อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผม set loading เลยดีกว่านะครับเซตกันตรงนี้เลยนะครับ เมื่อมีการโหลด Data ปุ๊บ เราจะ set loading ตรงนี้เป็น true คือคุณโหลดอยู่นะครับผม เมื่อกลับมาจากหลังบ้านทำ list product then กลับมาแล้วนะครับ set loading เดี๋ยวเอาไว้ด้านหลังเนาะ หลังจากนี้เนาะ set loading เป็น false จะใช้ตัวแปร loading ไปทำอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ error ก็เหมือนกันนะครับ set loading เป็น false ไว้ โอเค ตอนนี้ข้อมูลเราจ่ออยู่ที่หน้าบ้านแล้วรอแค่การจัดเรียง รอแค่การจัดเรียงนะครับ ข้อมูลเราอยู่ใน state product เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่การจัดเรียง ทุกท่านเซียนดีอยู่แล้วผมเชื่อนะครับผม <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจัดเรียงสินค้าของเราด้านล่างนะครับผมเริ่มจากตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวเราแบ่งคอลัมน์ซ้ายขวากันก่อนนะครับ ด้านซ้ายเราจะเอาไว้สำหรับเมนูค้นหาเลย ด้านขวาเป็น Product นะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจาก ตรงนี้ div เราใช้แบบนี้เนาะใช้แบบนี้ดีกว่า อ่ะ เริ่มจาก div class name ใส่ container ก่อนเลยนะครับผม เป็นแบบ fluid เนาะที่ว่าจะไม่เปลืองพื้นที่นะครับ โอเค ตัวนี้ตัวแรกนะครับ คือพื้นที่ workspace ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเราแบ่ง row ตรงนี้จะ bootstrap กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราแบ่ง row กันก่อนนะครับ div class name row คือแถวแนวนอน แนวนอนนะครับผม ใน row นะครับก็จะต้องมีคอลัมน์ คอลัมน์นะครับผมเราแบ่งฝั่งซ้ายสัก 3 1 หน้าจอจะ 12 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราแบ่งฝั่งซ้ายสำหรับ category สำหรับค้นหาเนี่ย 3 พอ นะครับอัน div class name ก็ใส่ col md ใส่สัก 3 นะครับผม ใส่เมนูว่า filter and search มาแล้ว โอเค ตัวนี้คือคอลัมน์แรกถูกไหมครับ นี่คือคอลัมน์แรก ตัวนี้นะครับ คอลัมน์แรกนะครับผม คอลัมน์ที่ 2 ฝั่งขวามือนะครับผมก็ div class name col md 3 ไปแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 9 ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการค้นหาข้อมูลทั้งหมดเลย ค้นหาแสดงผลสินค้าทั้งหมดเลยนะครับผมไปไวไปไหมคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมแม่วันนี้ซีกึมๆหน่อยนะครับผม <laughs> ก่อนจะไป แสดงสินค้านะครับ เดี๋ยวเราใส่ loading กันนิดนึง เราจะได้ทราบนะครับว่าเอ๊ะเราโหลดข้อมูลอยู่นะ วิธีใช้นะครับ เราก็ดึงตัวแปร loading มานะครับผม daing โอเค ถ้า loading เป็นจริง ให้แสดงข้อความว่า เป็นข้อความ h4 ถ้าโหลดอยู่เป็น true เนาะ ตรงนี้เป็น true ตรงนี้เป็น false นี่อันนี้นะครับผม ถ้าเป็นจริงนะครับผม ถ้าโหลดอยู่นะครับ ให้แสดงคำว่า loading จุดจุดจุด ตัวหนังสือเดี๋ยวเอาสีแดงหน่อยนะครับผมใส่ class name ให้เขา text danger ถ้าเป็น false นะครับผมให้แสดงคำว่า product class name เอาเหมือนกันแล้วกัน text info ดีกว่า แล้วแต่ทุกท่านนะครับผมตรงนี้ให้แสดงข้อความนะครับผมลอง refresh ดูลอง refresh ดู product นะครับ ให้สังเกตตรง product เขาจะไวมากนะครับผมเนี่ย loading แวบๆเมื่อกี้ โอเค ปุ๊บในคอลัมน์ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงสินค้านะครับผมเราจะแสดงสินค้า แสดงสินค้า เดี๋ยวเราเช็คกันนิดนึงนะครับว่า Product เนี่ยมีข้อมูลหรือไม่นะครับผม เราก็จะ Product จุด length เดี๋ยวเรานับจำนวนของ array เขานะครับผมถ้าน้อยกว่า1นะครับผมน้อยกว่า1ไหมนะครับผมให้แสดงคำว่า product not no no product นะ no product ไม่เจอสินค้าเนาะ OUND ไม่เจอสินค้านะครับผม ตัวนี้เช็คธรรมดาว่ามีสินค้าไหมมาก น้อยกว่า 1 คือไม่มีสินค้า ถ้ามีสินค้าอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา การ์ดมาใส่ การ์ดที่เรา Import มาด้านบนนะครับ การ์ดโอเค ก่อนจะนำการ์ดมาใส่ เราต้อง loop เราต้อง loop นะครับผม loop product นี่แหละนะครับผม แต่ก่อนจะ loop เดี๋ยวเราสร้างคลาสให้เขาก่อนเป็นคอลัมน์แล้วก็ loop ข้างใน โอเค Div class เท่ากับ row คือแถวแถวนะครับผม pb padding bottom ใส่ 5 padding bottom ใส่ 5 ตรงนี้เราจะ loop ข้างในนี้นะครับ เขาจะ row เดียวกัน แต่เราจะ loop คอลัมน์ โอเค เราก็เอาตัวแปร product เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนขึ้นมานิดนึงครับ จะได้เห็นชัดๆ โอเค product มา map นะครับผม เราจะใช้ชื่อว่า เดี๋ยวเราเอา index มาด้วยเนาะ เดี๋ยวเราใช้ เราใส่วงเล็บครอบ เป็น item กับ index แล้วกัน ตรงนี้เป็น arrow function enter ลงมาปึ๊บปึ๊บโอเค ตรงนี้เราจะใส่การ์ด เราจะใส่การ์ด แต่เราเดี๋ยวก่อนจะใส่การ์ดใส่คอลัมน์ครอบก่อน row อยู่ด้านนอก row อยู่ด้านนอก ครอบคอลัมน์ที่ loop โอเค Div key key เดี๋ยวเราใส่ index เขาจะได้ไม่ซ้ำกัน เขาจะได้ไม่เตือน warning นะครับ ผมอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงจะเห็นภาพแล้วนะครับ key index ใส่ class name พวก bootstrap ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งเนาะ เป็น row เป็นคอลัมน์เนี่ยนะครับผมทำบ่อยๆนะครับผม คอลัมน์ md-4 นะครับ ใส่มา margin top สัก 3 margin top margin top ด้านในใส่การ์ดนะครับผม เรา import มาว่า product card เขาต้องการตัวแปร property ที่ชื่อว่า product ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เราก็ใส่ item ไปให้เขา ลองเซฟดู เฮ้ย มาว่ะ มาแบบงงๆนะเนี่ย มาจริงเหรอ error เปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตโค้ดนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายอีกนิดนึง ขอดูเป็นขวัญตาผมหน่อย คอลัมน์ คอลัมน์ MD ขออนุญาตขยายจอใหญ่นะครับผม เป็น 3 เขาจะดึงมาทั้งหมด 12 ด้านซ้าย Search and Filter เอาไว้ใส่เมนูต่างๆ ด้านขวาแสดงสินค้ากดเข้าไปก็จะเป็นรายละเอียดของสินค้านั้นๆ กดเข้าไปเป็นโน้ตบุ๊กตัวนี้ Node.js รูปไม่มี โอเค ตัวนี้โน้ตบุ๊ก โอเคนะครับ เข้าท่านะครับ เข้าท่าเดี๋ยวมาดูโค้ดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ด้านนอกนะครับก่อน loop นะครับ เราจะใส่ row มาให้เขา แนวนอนมาให้เขานะครับผม พอ loop แล้วนะครับ พอ loop แล้วเนี่ยเขาก็จะแสดงเป็นคอลัมน์1 2 3 4 1 2 3 4 คอลัมน์ละ 4 อย่างนี้นะครับ มาความกว้างของเขาเนี่ยนะครับผมจาก 12 เป็น 4 ตัวนี้ก็จะเป็น margin top นะครับ คือใส่ระยะด้านบนให้เขานะครับ ก่อนตรงนี้เราก็เช็คเฉยๆนะครับ ว่าเขามีข้อมูลหรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตขยายจอใหญ่ ตอน refresh ลอง refresh ดูนะครับเขาจะแสดงแวบๆเมื่อกี้นะครับผม loading คู่กับตัว product no product found ตัวนี้นะครับ ไม่เจอสินค้า ตัวนี้นะครับ หน้า shop ของเรา พร้อมที่จะทำการค้นหาแล้วนะครับผม ก็คือแสดงสินค้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับผม ถ้าเป็นอย่างไรกันบ้างครับคลิปนี้ครับผม ถ้าอธิบายตรงไหนไม่ชัดเจนหรือเร็วไปนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ